ได้เบิ่งแล้ว เห็นแล้วตารางเรียนแม่ไหย่น้อย เมาบ่ได้ก็คุมขนาดกินเหล้าอยู่ก็คุมสิเบิ่งเด้อนี่ บ่ลืมเด้ตื่นเช้าขึ้นมาจื่อได้เสยเด้หั้น เห็นแล้วก็สบายใจแล้วบัดนี้ย่างไปสูบยาแล้วพู้นน่ะ ความสุขที่นางชอบ เบิ่งท่านางสูบดู นางบ่รู้เดะน่ะนางนึกว่าแม่น้อยถ่ายคลิปของเจ้าของ นึกว่าหันกล้องใส่เจ้าของเด้อหั้นน่ะ นางเมาแล้วบ่เมาจั่งใดพู้นน่ะ เบิ่งนางแหน่บอกว่าเซากินเซากินนางก็บ่ยอมนางก็บังคับให้แม่น้อยนั่งกินเป็นหมู่มื้อนี้เพิ่นว่ามื้อคืนเธอไปกินเบียร์ช้างมา มื้อนี้เธอต้องอยู่เป็นหมู่ฉันเธอห้ามเข้าห้องนอนเธอก่อน เพิ่นว่า โอ้อีสาก็เป็นเนาะคนเบิ่งเอา เล็กๆน้อยๆก็อิจฉาเราเบิ่งดู ความสุขขององค์ชาย ก็ยังว่าก็ยังว่า <laughs> อะตอนนี้ละได้รักจากใจจ้าแล้วนะจุ๊บๆ